เรามาดูกันที่เวทีลุมพินีบ้างนะครับ อภิเดช สิทธิรันจอมเตะแห่งบางนกแขวกหรือว่าชื่อเล่นว่าไอ้ตังนะครับวันนี้อภิเดชพบกับ ประกายแก้วลูกสกอนะครับฉายาว่าขุนเข่าเสาโทรเลขนะครับ ซึ่งได้เปรียบช่วงชกและส่วนสูงอภิเดชมากนะครับแต่ว่ามาดูกันซิว่าประกายแก้วนั้นจะสามารถใช้อาวุธเข่าที่ถนัดนั้นทำ อภิเดชได้หรือไม่นะครับ ยังไม่ทันไรก็โดนเตะซ้ายเข้าไปทีหนึ่งแล้วที่บริเวณสวาบนะครับ ประกายแก้วนั้นพยายามที่จะ ใช้อาวุธที่ตัวเองถนัดนะครับคือเข่าแต่ว่ากายแก้วนั้นก็มีลูกเตะที่ไม่เร็วเหมือนกันฮะ เวลาเข้าวงในสังเกตว่าพี่เดชกอดแน่นเลยทีเดียวไม่ยอมให้ประกายแก้วคว้าคอได้นะฮะ เดชเตะซ้ายเอาไว้ ประกายแก้วก็เต้นไปมานะครับกรรมการที่ห้ามบนเวทีที่เห็นแสกไว้ผมแสกกลางนั่นก็คือท่านอาจารย์สังเวียนหิรัญยเลขานะครับ เดชเตะซ้ายเอาไว้ประกายแก้วโดนเข้าไปนะครับก็เจ็บนะครับ ยกที่สองนะครับ การชกของมวยคู่นี้นั้นไม่เหมือนกับครั้งที่อภิเดชชกกับราวีเพราะว่าสังเกตว่ามีความสุขุมมากกว่าอภิเดชโดนเตะซ้ายเข้าไปนะครับแต่ก็มีไหวพริบพอที่จะใช้เท้าซ้ายถีบยันเอาไว้ไม่ให้ประกายแก้วทำอะไรได้ ประกายแก้วยังใช้เข่าไม่ได้เลยนะฮะคว้าคอดูอภิเดชก็หลุดออกไปได้ เตะซ้ายเข้าไปสองที อภิเดชเตะซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ประกายแก้วกระเด็นออกไป กายแก้วยังใช้เข่าไม่ได้เลยนะครับ พี่เดชก็ รอจังหวะ กายแก้วเสียจังหวะเมื่อไหร่ก็เตะทันที เตะซ้ายเข้าไปอันนี้โดนจังเลยทีเดียว กายแก้วนั้นชักจะไม่ค่อยอยากเข้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าทำยังไงครับถ้าเผื่อเป็นมวยเข่าก็ต้องพยายามเข้าไปเข่าแหละครับ กรรมการแยกออกมาไม่ให้ล็อกกันนะครับ มวยสมัยก่อนนั้นมวยเข่านั้นไม่ได้มีโอกาสที่จะล็อกเอวคู่ต่อสู้กลางเวทีเลยนะฮะ กายแก้วหันมาเตะซ้ายไว้บ้างเหมือนกัน เตะซ้ายสองทีซ้อนนะครับเตะเบิ้ลนะครับหนักทั้งสองครั้ง กายแก้วก็ไม่ทราบจะทำอะไรก็ยับซ้ายเข้าไป เดชเดินเข้าไปกายแก้วได้โอกาสเข่าเข้าไปได้เป็นครั้งแรกแต่พี่เดชก็ตอบด้วยเข่าเหมือนกันนะฮะ นี่เนี่ยศอกพี่เดชนะครับ เกือบไปแล้ว เตะซ้ายไปที่ขา เตะซ้ายเข้าไปที่ท้องอีกจังเลยทีเดียวกายแก้วกระเด็นออกไป เตะซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่งมีอาการทุกทีนะครับนี่เตะขวา โอ้ประกายแก้ว ได้แต่ถอยแล้วครับ พี่เดชถูกปล้ำล้มลงไปไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมาใหม่ พี่เดชเตะขวาสูงแต่ว่าติดแขนนะครับสังเกตว่าถ้าพี่เดชใช้ลูกเตะขวานั้นบางทีจะเตะสูงแต่ว่าเมื่อเตะชกกับประกายแก้วนั้นไม่ค่อยจะได้ผลแล้วครับเพราะว่ามีส่วนสูงที่ได้เปรียบกว่าเยอะ เตะขวาเข้าไปอีกแล้วที่บริเวณชายโครงนี่เห็นศอกไหมครับศอกพี่เดชนั้นคาดไม่ถึงนะครับ ส่วนมากไม่ทราบว่าพี่เดชจะศอกเมื่อไหร่ ดูยกที่3นะครับ2ยกที่ผ่านมาประกายแก้วยังไม่สามารถที่จะคว้าคอพี่เดชมาตีเข่าได้จังๆเลยสักครั้งเดียวนะครับดูกันว่าที่เหลือเวลาที่เหลืออีก3ยกนั้น ประกายแก้วจะสามารถใช้เข่าได้หรือไม่นะครับขึ้นมาก็โดนเตะซ้ายเข้าไป3ครั้ง4ครั้งซ้อนๆนะครับโดนเข้าไปครั้งหนึ่งกระเด็นเหมือนกันนะฮะ เตะขวา รู้สึกว่าจะยากหน่อยนะครับชกกับพี่เดชนั้นไม่ใช่ง่ายๆเลย ลักษณะของประกายแก้วนั้นหุ่นหรือว่าวิธีการชกนะฮะรู้สึกว่าจะคล้ายๆกับดีเซลน้อยสอธนิกุลนะครับนักมวยในยุคหลัง แต่วันนี้ประกายแก้วมาพบกับ จอมเตะบางนกแขวกซึ่งเตะครั้งไหนก็ เสียงดังสนั่นนะครับถ้าเผื่อว่าได้ยินเสียงนั้นคนในสนามจะร้องฮือกันทุกครั้งที่พี่เดชเตะนะฮะ ทั้งคู่ยังยืนกันอยู่นะครับทำอะไรกันไม่ได้ พี่เดชถีบสกัดเอาไว้นะครับประกายแก้วเสียหลักไปนิดนึง พี่เดชเป็นฝ่ายเดินเข้าหาบ้างนะครับประกายแก้วถอย พี่เดชเตะซ้ายเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ประกายแก้วนั้นยังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ พยายามที่จะตีเข่าก็ทำไม่ได้นะใช้หมัดก็ไม่ถูกอีก ตอนนี้ก็เลยหันมาใช้ลูกถีบแทนนะครับ เรามาดูภาพช้ากันประกายแก้วพยายามจะเตะแล้วก็พยายามจะเข้าไปรวบคอพี่เดชตีเข่านะครับแต่พี่เดชนั้นมีวิธีพลิกแพลงเสมอซึ่งทำให้ประกายแก้วไม่สามารถจะตีเข่าได้ถนัดนะครับ ดูยกที่4กันต่อไปนะครับ พี่เดชก็ เดินเข้าหาบ้างแล้ว เตะซ้ายเข้าไปที่ขาซ้ายของประกายแก้ว ประกายแก้วนั้นพยายามที่จะใช้ลูกเตะบ้างแต่ว่าเตะสู้ไม่ได้แล้วครับ พี่เดชเตะได้หนักแล้วก็แม่นยำกว่าเยอะ พี่เดชเดินเข้าหาแล้วก็เตะขวาเข้าไปที่เอวของประกายแก้วนะประกายแก้วกอดแล้วก็เข่าซึ่งสังเกตไหมครับกรรมการไม่ปล่อยให้เข่าแล้วครับจะต้องแยกแล้ว ทั้งคู่ก็ออกมากลางเวที ประกายแก้วพยายามที่จะถีบหน้าแต่ว่าไม่โดนนะฮะ พี่เดชก็ชัก หยุดบ้างเหมือนกันครับคงเมื่อกี้เตะเข้าไปหลายทีก็หยุดพักสักนิดนึงเพื่อให้ หายใจหายคอได้ทันหน่อย ประกายแก้ว ก็ยังเข่าไม่ได้อยู่ดีนะฮะ เข้าไม่ติดนะครับ พี่เดชนั่นแกจังหวะแกดีเหลือเกิน จะเตะขวาเข้าไปที่บริเวณพับนอกของประกายแก้ว ประกายแก้วก็ชักมีอาการเจ็บขาเหมือนกันนะฮะ เตะซ้ายอันนี้หนักจริงๆนะครับโดนเข้าไปที่ บริเวณท้องอย่างจังทีเดียวประกายแก้วนั้นมีอาการทันทีนะครับสังเกตไหมครับถอยทันที เตะซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่ง ทั้งคู่ไปติดเชือกนะครับพี่เดชพยายามที่จะสอกนะครับแต่ว่าศอกไม่ถนัด กรรมการสังเวียนตบหลังอภิเดชนะแยกออกมา พี่เดชเอาเท้าซ้ายยันเอาไว้ ประกายแก้วก็ชักไม่ค่อยกล้าเข้านะฮะ พี่เดชก็รอให้ประกายแก้วเข้ามาเพื่อจะเตะซ้ายประกายแก้วก็ยังไม่กล้าเข้าเท่าไหร่นะ ขณะนี้ประกายแก้วพยายามที่จะเข่าพี่เดชก็ พยายามหันข้างเขาไว้แล้วก็ล็อก คอของประกายแก้วไว้ ดูภาพช้านะครับลูกเตะซ้ายของเดชอันนี้จังจริงๆนะครับจังมากเลยทีเดียว สองครั้งอีกครั้งหนึ่งติดแขน นี่เตะขวาก็เข้าอีกแล้ว ประกายแก้วพยายามที่จะ ตีเข่าพี่เดชนั้นกันเอาไว้ได้ทุกครั้งนะฮะสังเกตไหมฮะตีเข่าไม่ได้ นี่หลุดออกมาแล้วเตะซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่ง ตามด้วยเข่า ยกสุดท้ายนะครับยกที่5คะแนนใน4ยกแรกนั้นพี่เดชนำอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว เพราะนั้นในยกนี้ประกายแก้วคงจะต้องน็อกอภิเดชอย่างเดียวนะครับจึงจะชนะได้นะครับเรามาดูว่าประกายแก้วจะน็อกได้หรือไม่ ครับพี่เดชก็คงเตะซ้ายเหมือนเดิม ประกายแก้วก็ยังทำอะไรไม่ได้นี่คือเจ๊งุ่นหรือว่าคุณองุ่นเอี่ยมพินโยนะครับ หัวหน้าค่ายของอภิเดชสิทธิรันนะครับ จริงๆแล้วเป็นภรรยาของหัวหน้าค่ายนะครับ ประกายแก้วรู้ตัวว่าคะแนนเป็นรองก็พยายามที่จะบุกแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ถนัดนัก พี่เดชนั้นชกอย่างสบายแล้วนะครับชกตามสบายก็ชนะแล้ว เตะซ้ายนิด ทักทายไว้สักเล็กน้อย พี่เดชชักเริ่มออกลีลาแล้วชักไม่ค่อย ทำเท่าไหร่แล้วครับในยกนี้ หมดยกที่5กรรมการดูคะแนนแล้วก็มายกมือให้อภิเด